สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel มื้อนี้วันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม 2568 จินตนาลงแนวทางลาวพัฒนาค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ รวมเซียนคือเก่าค่ะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวจักหน่อยก็จะออกไปนวดแล้ว ปวดหลังหลายค่ะคุณผู้ชม ไปยกของย้าย เก็บของ ทยอยเก็บไปค่ะ พอดีน้องเขาก็เลยว่ามีน้องมาหา เขาได้ผ่าเส้นเลือดในสมองค่ะคุณผู้ชม ก็เลยเห็นดีขึ้นแล้วละ อยากมาหาว่าซั่น อยากมาเล่นนำ กำลังสิย่างมาค่ะตอนนี้ ก็เลยสิฟ้าวลงแนวทางไว้ก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าแกจะมานั่งคุยนำ ก็จะลงไปก่อน ห้าเซียนค่ะคุณผู้ชม ลาวพัฒนาคลิปแรกนะคะ แต่ลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันในมื้อนี้นะคะ เป็นลาวพัฒนาวันศุกร์ งวดที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม 63 74 63 นะ เส้นผมเป็นเลขไหมคะคุณผู้ชม โอ้ย น่าเสียดายค่ะ ยามมื้อแลงมาฟ้าวเก็บของก็เลยลืม แล้วทีนี้น่ะ น้องคนหนึ่งค่ะ เป็นหลานค่ะคุณผู้ชม แม่เขาเสียชีวิตแล้วล่ะ แต่ว่าแกก็เลยคำนวณเลขเป็น สายด่วนเด้อค่ะคุณผู้ชม รอเด้อค่ะมื้อนี้ เดี๋ยวจะเอางวดที่แล้วให้เบิ่งค่ะ งวดที่แล้วแกให้มาเนาะค่ะเนาะ กะบอกถืกอยู่ค่ะ บนล่างเลยค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ลาวพัฒนาเด่นเดินดีวันนี้ค่ะ 30 เดือนพฤษภาคม 2568 มื้อนี้วันศุกร์ วันศุกร์นี้ค่ะ 890 890 สามตัวต้องมา 1 ถึง 2 ตัวค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าตัวหนึ่งค่ะ เข้า 6 ค่ะ เพราะว่าผลออก 63 63 แล้วก็ 374 ค่ะ อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะคะ 345 เข้าสองตัวนะคะ มีสามตัวเข้าสอง เข้า 3 กับ 4 63 แล้วก็ 74 ค่ะ ลาวพัฒนาของวันที่ 28 ที่ผ่านมา อ่ะ เทียบกันเลยเนาะค่ะ เทียบกับของวันนี้ค่ะ วันศุกร์ 8 9 แล้วก็ 0 ค่ะ แคปหน้าจอด้วยค่ะ ไปต่อค่ะ FC ที่รอคอยนะคะ ของหนุ่มภูพานแล้วก็ของเด่นเดินดีของแอดจินนะคะ ขออภัยด้วยค่ะที่ลงช้ามื้อนี้ค่ะ ไปธุระมาค่ะ คุณผู้ชมก็เลยลงช้าจักหน่อยนึงเนาะค่ะ ก็ลงให้คือเก่าค่ะ แต่ว่ารัฐบาลไทยบ่ทัน จะรวบรวมเลยนะคะ จะลงคลิปเดียวเลยนะคะ จะลงคลิปเดียวไปเลยสำหรับรัฐบาลไทยของงวดวันที่ 1 มิถุนายนนี้ค่ะ ของแอดจินค่ะคุณผู้ชม แอดจินงวดนี้ 8 กับ 3 เป็นตัววิ่งบนล่างค่ะ 8 กับ 3 วิ่งบนและล่าง จับคู่ให้มี 6 คู่ด้วยกันค่ะ 2 ตัว 6 คู่ไปกับบนล่าง 89 83 80 93 03 แล้วก็ 90 ค่ะ อันนี้ของแอดจินค่ะ คุณผู้ชมงวดนี้นะคะ ลาวพัฒนา 8 กับ 3 เป็นตัววิ่งบนล่าง งวดผ่านมาค่ะ ให้ 2 กับ 3 ค่ะ 2 ไม่มา 2 ไม่มา มา 6 มา 3 มา 4 แล้วก็ 7 จับคู่ให้เข้าตัวกลับนะคะ ผลออก 63 เข้าตัวกลับค่ะ ให้มา 36 ค่ะ ของแอดจิน งวดนี้กะแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อเลยค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ FC ที่รอคอยค่ะ รอคอยแล้วก็ลงให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็มีสายด่วนเด้อค่ะ คุณผู้ชม สายด่วนที่เข้ามาแล้วหลายงวดนะคะ สายด่วนเข้ามาแล้วหลายงวด แล้วจะลงให้ต่อเลยค่ะ ค่ะ หนุ่มภูพานค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้า 6 กับ 4 63 74 แล้วก็จับคู่ 73 74 ค่ะ 9 ไม่มา เพิ่นให้ 93 94 นะคะ ตีลังกานะคะ คุณผู้ชม 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน เพิ่นให้มา 96 78 ผลออก 63 374 ค่ะ เข้า 2 ตัว แล้วก็จับคู่ 2 ตัวบนล่าง เข้าบน 74 ค่ะ งวดนี้ 8029 ค่ะ แล้วก็จับคู่ 2 ตัว 4 หางด้วยกัน 39 59 83 85 ค่ะ อันนี้แนวทางของหนุ่มภูพานเนาะค่ะเนาะ ของงวดนี้วันศุกร์ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ไปต่อค่ะ ของยายนางตำลาว ยายนางตำลาวงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะคุณผู้ชม หลุดไปนะคะ ปกติของเพิ่นเดินดีอยู่ค่ะ สูตรนี้ไม่เข้าค่ะ สูตรนี้ไม่เข้า มื้อนี้เอาสูตรอีกสูตรหนึ่งนะคะ ให้มีสูตร 1 สูตร 2 ให้สูตร 1 สูตร 1 บ่เข้าค่ะ สูตร 2 เข้า แต่ทีนี้งวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม หลายงวดแล้วค่ะ งวดก่อนกะให้อีกสูตรหนึ่ง แต่สูตรนั้นเข้า แต่ว่าไม่เอาลง งวดนี้คือกันค่ะ คุณผู้ชม 28 ผ่านมา ให้อีกชุดหนึ่ง สูตรนั่นเข้า สูตรนี้บ่เข้า แต่ว่าสูตรนั้นบ่ได้ลงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นเอาสูตรนั้นมาใส่มื้อนี้มันสิออกบ่ ตัวนี้บ่ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าอีกสูตรหนึ่งมันจะมี 90 91 นี่ละ ประมาณนี้ละค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ 83 มีหลัก 3 ทั้งเบิดเลยค่ะ แล้วก็งวดนี้ค่ะคุณผู้ชม 7 กับ 1 เป็นตัววิ่งบนล่าง 7 แล้วก็ 1 บนล่าง เป็นตัววิ่งนะคะ สำหรับผู้สายรูดกะรูดได้ค่ะ บางทีเราเข้าไปไม่ถึงนะคะ อาจจะรูดเราก็ได้ ก็มี 71 72 82 16 12 18 1 สิมาบ่ค่ะ กะเบิ่งเอาเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ วิเคราะห์ไปด้วยกันค่ะ แนวทางมีเข้ามีหลุด คันหลุดกะบ่ว่ากันเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เพราะว่าเป็นแนวทางการคำนวณไม่ต่างกันกับคำเดานะคะ เดาแม่นกะถือว่าดีไปเนาะค่ะเนาะ ของเซียนอ้ายค่ะ เซียนอ้ายวันนี้ให้วิ่ง 8 กับ 9 ค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ให้ 8 มาคือกัน แต่ว่าให้ 8 กับ 7 เข้า 7 ค่ะ แต่ว่าเกินไป 1 แต้มแล้วก็หลุด 1 แต้มนะคะ ให้เกินไปแต้มหนึ่งแล้วก็ให้หลุดไปแต้มหนึ่ง คือ 73 แล้วก็ 75 เพิ่นข้าม 74 ในสูตรไม่มี 4 ค่ะ ผลออก 374 น่าเสียดายเนาะค่ะ งวดนี้ตามต่อค่ะคุณผู้ชม 8 กับ 3 เอ้ย 9 กับ 8 ค่ะ เป็นตัววิ่งบนล่าง เลขติด 9 กับ 8 มี 2 3 4 5 ค่ะ 3 ต้องมานะคะคุณผู้ชม มื้อนี้ 3 แล้วก็วันนี้วันที่ 30 มันต้องมี 0 ด้วยนะคะ ตามที่วิเคราะห์เดานะคะ แล้วก็จับคู่ค่ะ สองตัวบนล่าง แปดคู่นำกันค่ะ ของเซียนอ้าย 82 83 84 85 83 กับ 82 ตรงกับจินตนาอยู่ค่ะ 29 39 49 59 39 ตรงกันนะคะ เอาค่ะ คุณผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาวันนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ในวันศุกร์นี้นะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเด้อค่ะ คุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับจินตนา Channel ด้วยค่ะ ขอขอบคุณมากนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ